เฮีย เอ้ยกูเชื่อเว้ยแม่งแค่เปลี่ยนแอปความหน่วงกลับมาเลยเว้ย ไม่ต้องไม่ต้องออกไม่ต้องออก เนี่ยคราวนี้ใช้เงินตัวเองยับเลย มันต้องมีแรงจูงใจเว้ยมันไม่อันนี้ครั้งเนี้ยมีแรงจูงใจแล้ว เอาแบบที่คิดว่าใช้งานได้ ไม่เอาแบบไม่เอาหน่วงไม่เอาแบบหนักโคตร ขอ อันอันแรกมันก็หาอันไหนนะ อันไหน ภาพเหรอ อือหือ เออมีเจ็ดมีเจ็ดมีเจ็ดอย่าอย่าอย่า อย่าลิอ่านว่าคิดว่ามันจะมีแค่สอง มันมีเจ็ด มันดีไหม อืม เอ้ยไปหาข้อมูลมา เฮ้ยกูบอก อันไหนไหนเอาวงได้ไหมเอาแบบแคปภาพแล้ววงมาหน่อยแบบรุ่นที่แนะนำ อ่าฮะ อ่าฮะไม่รีบไม่รีบเราไม่รีบกัน เออเพื่อนไปเพื่อนทางไหนไม่รู้ พอเปลี่ยนแอปรู้สึกไม่มีความแหลกแต่ไม่มีความหน่วงที่เครื่องแทน โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ขอร้อง สปีดรันสปีดรันสปีดรัน บอยบอยบอย โอ้โห โอ้ ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตอนเนี้ย ที่มันไม่มาตอนเนี้ย เร็ว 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 อย่า อย่าแปลกๆ โอเค มัน มัน มันกวนแล้ว มันกวนแล้ว เออ เออ B เท่ากับ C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  นบ โอ้ฮะฮะ อย่า อ่าเอาเอาแบบตาคำนวณไหม ซึ่งอ่าตัดตัดไปหน่อยคิดว่า จะได้คิดว่าได้ไหม ก่อน ก่อนปิดเทอม เพราะว่าอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆต้องได้ก่อนปิดเทอมตอนได้ก่อนปิดปิดเทอมอะปิดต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 ิด ต้องอย่างน้อยๆคือต้องได้ก่อนปิดเทอมแน่ๆราคาเบาหน่อยก็ดี ทำ มันใช้ดีไหมขอเอ้ยเราต้องถามเราต้องเรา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 ต้องถามเราต้องเราต้องถามผู้รู้ ลิน เอสุด เอาเอาแบบเอาแบบคิดว่าแบบรุ่นที่แนะนำอ่ะวงมาเลยวงมาเลย อู้ ฮะ เอาไม่ไม่วงได้ไหมวงวง ไม่วงก็แคปอ่ะ ไม่วงก็แคป โอเค โอเค อือฮึ ไม่ต้องห่วงยังยังไม่รีบยังไม่รีบ ถ้ามีการกรีดเกิดขึ้นไม่ไม่ต้องแปลกใจทุกอย่างยังอยู่ในขั้นปกติ เฮ้ย ฮะ ว่า ยังไงนะ โอ้ แม่ แม่ แม่แม่มันตามหนูมาแล้วแม่แม่ สปีดละสปีดละ รุ่นอ่าไหนไหนไหนแนะนำแนะนำวง วงกลม อัน ก็ผมผมต้องการแบบวงครับวงวง วงให้ผม อ่า <laughs> เอาเอาพูดพูดพูด เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ จอ ไหนไหน อ่าฮะ ตัวแรกใช่ไหม สี่หมื่นเหรอ สามหมื่นเจ็ด ขอย้ำนะว่าไม่ได้ผ่อนไปใช้ไปนะ คือจะผ่อน ไม่คือกะจะผ่อนครบรับของเลยเพราะว่า เพราะว่าไม่ได้คือ get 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 ตรงนี้เนาะไม่เคยใช้คอมขนาดนั้น ปกติใช้แต่มือถือก็เลยจะ get ไปทางมือถือก่อน โอ้ย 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 เฮ้ย ท้อกับเกมนะ ไหนเอ่ย แล้วมาอะไร แป๊บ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 โอเค โอเคอาเลงหนึ่งรุ่นอา เอสิบเอสิบห้าใช่ไหม ใช่เดี๋ยวขอจดไปก่อน โอเค โอเคจดไว้หนึ่ง ยังไงนะ โอ้ สองศูนย์หรือเปล่า อืมโอเคสองศูนย์ห้าศูนย์ โอเค อ่าหนึ่งรุ่นอ่าเราเราต้องการตัวเลือกเราเอาแบบตัวเลือกนี้เดียวมันไม่ได้ระดับนี้เอามาอีกหนึ่งตัวเลือก อันนั้น <laughs> มันมันดีมันดีเหรอ ก็คือพวกนั้นเลย เข้าวัดเข้าวัดจากสเปกอะอันไหนอันไหนดีสุด เอาแล้ว คือเริ่มถอดแล้วนะหารหัสไม่เจอ อือ เอ้ยอย่าทำ <laughs> อย่าพูดอย่างนั้น ยังไงนะ เปลี่ยนเก็บได้ดีกว่า เฮ้ย ยังไงนะ อืม เออไม่ไม่รีบไม่รีบเออผมยังไม่ ไม่รีบเราไม่รีบกัน น้องคนดูหนึ่งคน ใครไม่รู้ อ๋อไม่มีอะไร มันอันนี้ อย่าลืม อย่าลืมว่า ถ้าจะยิงอ่ะต้องอยู่ในดิสและดิสอ่ะไม่ได้ไม่ได้เข้าดิสอยู่แล้วตอนนี้ ก็บอกอยู่ว่าขึ้นแล้วขึ้นไลฟ์อยู่ วันนี้กาจะไลฟ์นิดนึงน่าจะถึงประมาณสองทุ่มก็น่าจะปิดแล้ว ไม่ได้กะไลฟ์นานอยู่แล้ว เพราะเนื่องด้วยเครื่องกากด้วย อยากจะเอาอีกเครื่องหนึ่งแล้วแหละแต่อีกเครื่องหนึ่ง ยังไงนะ